เจอหนีไปหน่อยเป็นไง ไอ้ชิบหายมึงมีป้อมอีกไอ้สัตว์เอ้ย อีแล้ว spy หายไปไหนวะ เอาไอ้เหี้ยอยู่นี่เองไปไหนมาวะ
กูไปว่าวมาทำไม
มึงไปพังป้อมดิ
โอเค ยิงได้ยิงไป นี่ เป็นไงล่ะ รู้จักเซียน spy น้อง
เอ้ย spy อยู่ไหนวะ spy อยู่ไหนวะ
spy พ่อมึงสิ
เยี่ยม
เยี่ยมพ่อง
เอาไอ้สัตว์ด่ากูอีก
นี่ไงป้อม มึงป้อมมึงพังแน่
ไอ้เหี้ยป้อมกู ไอ้สัตว์มึงอย่าพังป้อมมึงตาย
เฮ้ยหลบได้โง่
หลบได้งั้นเหรอ เอ้ยเอ้ย
เฮ้อเยอะๆเหรอตายไปซะน้อง
ไอ้
ก่อนตายยังมีเนอร์เมื่อกี้ดิ
เจ้า
แจ๋ว
เฮ้ยเดี๋ยวไอ้นั้นมัน ฝั่งเราปะวะ โอ้โหต้องเสี่ยงดวงงี้นี่เอง <laughs> เก็บเรียบร้อย
เรียบร้อย